ดูดูดูครับ
โอ้ดูครับดูครับโอ้โห
ทุกคนครับคนตกครับ
มันไม่ได้แล้ว
เรียบร้อยเชี่ย
ฮะ ฮะ
ปาปาปา
ติดแล้วเหรอ โหฝนตอนนี้แบบ
เอ้า
ฮะ
นี่ไง
เอ้ยมันไม่หันเลย เฮ้ย
เอาเลยครับ
เฮ้ย เฮ้ยอยากเห็นเหมือนกัน
อุ้ยอุ้ยอันนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่โอ้โหโคตรใหญ่นะ
โอ้โหสองคันเลย
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมสายเขียวที่กินข้าวเหนียวสองห่อด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ผมนะครับ DEFTV ก็ในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราวันนี้เนี่ยเราจะไปแก้กันนะทุกคนคือว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเราทำ หลุดมือไป
พอนะ
<laughs> โคตรท้อได้เกือบสิบกว่าตัวนะครับแต่แบบโอ้
ทำตัวเองไง
ใช่คลิปนั้นก็คือโอ้โหจบเลยแรเลยตอนนี้เรารู้แล้วนะครับผมนะเราจะต้องไม่ไปยุ่งกับเอ่อกระคุนะครับจะไม่ไปคุไอ้ไปยุ่งกับถังนะครับทุกคนนะ
แรเลย วันนี้เราจัดเต็มนะครับผมเบ็ดสามคันนะครับหนึ่งคันด้วย
ครับนี่ครับ นะ โอ้ โอเคครับทุกคนนี่คือเหยื่อนะครับทุกคนนี่ว้าวเป็นสูตรเดิมครับทุกคนนี่อ่าก็ไม่ได้จ่ายหรอกนะแต่ว่าก็หอมครับหอมดี
การมาอร่อยก็หอมไปสามสี่วันนะครับผม
ใช่หอมไปสามสี่วันเลยนะครับ พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าไป Let's go โอ้โหมันเป็นมืดๆนะ อ่าไม่เป็นไรครับเราใจสู้ครับเราใจ <laughs> เราใจสู้เออกันแต่กลัวอยู่แต่ว่าเออคนมันเกิดมาเกิดมาอะไรอะไรนะลุยเกิดมาลุยครับ
ใจมันรัก
ใจมันรักครับไป Let's go <laughs> โอเคครับทุกคนตอนนี้เราถึงแล้วนะฮะ
ดูดูดูครับดู
โอ้ดูครับดูครับโอ้โหเฮ้ยไม่เป็นไรเรามีร่มอยู่
รีบลงไม่งั้นเราก็อาจจะหยุดรอฝนก็ได้นะ
นี่ เฮ้ยเฮ้ย
มันเริ่มมา
เฮ้ยมาแล้วพี่ ฝนมาแล้วนะครับโอ้โหฝนมาแล้วตกแล้วเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวผมเมื่อกี้นี่ผม
เอาเลยลงเลยมันไม่ไม่รักไม่แรงหรอกมั้ง
หวานคาถาอยู่ เออไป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 ลงเลยครับลงเลยไป แล้วก็ตอนนี้ผม
เฮ้ยมันไปฝั่งนู้นแล้ว
ใช่ผมคาถาผมได้ผลนะ
มืดมากเลย
มืดเลยอ่ะตืบเลยอ่ะหน้าเนี่ย นี่ครับเหยื่อของเรา ลุงเอ๋
อืม
มาได้ใส่ใส่เหยื่อให้
แต่ว่าก็อันตรายอยู่นะมันมันอยู่กลางโลกอ่ะ
เออมันมันอยู่โล่งแจ้งเลยนะ ไม่เป็นไร
กลางโลก
โอ้โหเบ็ดจิ๋ว เบ็ดจิ๋วน่าจะได้อยู่ โอ้
มันทำยังไงอะ
ไป
โหมันแรงอ่ะ
ฝนตกนะ
แรงมาก
เดี๋ยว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  หลบก่อนครับหลบก่อนครับ
ลงก่อนเลยลงก่อนเลย
โอ้โห
มีถุงไหมมีถุงไหมไอ้ดินมีถุงไหม
อืมไม่มี
เอาเชี่ยชิบหายละ
อุ้ย
ใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่ โอ้โห
เดี๋ยวขอนั่งได้ไหมนั่ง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 
ใส่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเรียบร้อย
ฮะ
เรียบร้อยเฮีย
ฮะ ติดแล้วเหรอ โหฝนตอนนี้แบบ
เอ้า
ฮะ
นี่ไงโอ้
เฮ้ยนะโอ้
ตัวแรกเลย
ตัวเดียวนะ
ใช่ใช่โอ้คนคนครับ
โอ้
โอ้ทุกคนครับคนตกครับ
มันเยอะไงแล้วโอ้ โห
เออระวังระวังระวัง จอดเด้อ
ไปโอ้โห อืมเพราะว่าเรา ฝนมันแรงนะ
มันจะแรงอยู่นะ
เพราะว่าถ้ารอฝนมันแบบหายกว่านี้น่าจะเป็นตะมากว่านี้นะ
เออ โอ้
ฝนฟ้ามันเริ่มแจ้งแล้วนะ
เออฟ้าแจ้งแล้วเดี๋ยวมันก็หยุดแล้วนะ
เออแต่แต่ตอนนี้ตากล้องเปียกมากเลยอ่ะ
ไม่ใช่แค่ตะกล้องนะเปียกทุกคนนั่นแหละ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันติดไม่ติด
มันก็จะแบบดิ้ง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 รอดู
ตรงปลายเหรอ
ใช่ใช่ใช่
พอดีไม่มีประสบการณ์นะนะโอ้โห
แต่ว่า โทรศัพท์หลอดอยู่โทรศัพท์หลอดอยู่
ลมโอ้โหลม โหลม อืม ดีได้มีแต่ฝนแบบบ่มีฟ้าฟ้าร้องฟ้าแลบอ่ะ
ใช่ดีแล้ว
ปีแล้วมันมีแต่ฝนอ่ะ
มันไม่ลมนะเนี่ย มันไม่ลมครับ
ใช่เหรอ
ไม่หรอ
ไม่ได้
ไม่ได้โอ
โอ้้อย่ามันพอดี
คิดไปเองนะเนี่ย
เรียบร้อยดิ
ได้ไหม
เหมือนเหมือนจะมีเหมือนจะมีตัวอยู่
เหมือนจะไม่
เหมือนจะไม่นะ
นะ
มันติดแล้วเดี๋ยวมันจะ
อ้าว ต้องใช่
อืมร้อยเรียบร้อย
ทำไมมันต้องถกดึงอ่ะ
ให้มันติดไง
หรอ
ใช่ โอ้
ไม่ติด
โอ้
มันไว้หันแหละ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร เอาเลยครับโอ้ตัวใหญ่นี่
โอ้ ย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ โอ้เอาเอา
โอ้ เอา อะ
โอ้ โอ้อะไรวะ เฮ้ยเมื่อกี้ตัวใหญ่เลย
เออ ปลาใหญ่นี่ไง ปลาใหญ่
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย เฮ้ยถุง ถุงป่ะน่ะ
โอ้ น้ำมันไหลไง
ปาดคนได้ของดีก็ไอ ไอเดบิดได้นี่ ไอเดฟได้ใหม่ไง เธอเธอมันมันตอดตอดตอดแรงมาก ได้แล้วมั้งน่ะ ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว ได้ไหม
เอ้ยได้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 อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ใช่หรอ
ใช่ใช่
เพราะว่าเห็นมันกระตุกแรงมากเลยอ่ะ
เฮ้ยอยู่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 
ใช่หรอ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
ฉันมีเซนส์
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
จริงดิ
ได้สีได้สีได้
ไอ้สีไอ้สี โอ้โหเฮ้ย
ไหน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 
เอาโอ้
เอ้า
โอ้
ปลา
หาเลยนี่
อือปัง ปลาลี
โอ้
มันตัวใหญ่จนขาดเลยเหรอ
ใช่ อะไรเดี๋ยวเอาเบ็ดมาไหม
เอา
อยู่ในกระเป๋าไง
โอ้โหเบ็ดหน่อยทำไมหมานนะวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเวอร์
ตัวใหญ่จนขาดเลยเหรอ เบ็ดหมานตะกล้องเอง เบ็ดหักกันสิละ
ไอ้สายละตีเหลี่ยมสุด
เอาเรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ย ได้เลยเหรอ
เฮ้ยเพิ่งเอาลงเองนะ
เรียบร้อย เรียบร้อย
หนีได้นะเนี่ย
เฮ้ยเวอร์
ได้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 
อะ
ได้หลายรอบละ
ได้หลายรอบแหละ
หลายรอบละ
โอ้แล้วต้องใจเย็น
หลายรอบแหละ
ลงอุ้ย
เชี่ย โคตรน่ากลัว
นี่ฝ่ามาได้ทีนี้
ว้าว มันตัดกันเลยนั่นน่ะ
อยากเห็นเหมือนกัน
อุ้ยอุ้ยอันนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เอาเอาเอา
มาเฮ้ยอันนี้ก็ได้เฮ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้โอ้โหอันนี้ก็ได้นะโอ้
เฮ้ย
โอ้ยอันนี้ก็ได้ว่ะ
ตัวใหญ่ไหมไหนใหญ่ใหญ่ไหน
ใหญ่ใหญ่ใหญ่โอ้โหโคตรใหญ่ด่ะ
โอ้โหของคันเลย
สองคันเลยโอ้โหดูดิ
พร้อมกัน
คนงานครับคนงานครับ
ผลงานฮะ
เป็นไงใหญ่ใหญ่อะใหญ่ใหญ่
เอา
ใหญ่
กดใส่หน่อยก็
ไม่ถอดแถบ
ในฝ่ามือดิ ใหญ่ใหญ่ใหญ่เออใหญ่
เนี่ยตัวนี้ใหญ่
เออใหญ่
เออ อ่ะใหญ่ก็ใหญ่
เฮ้ยแบบเอาไป
ปิ้ว
เอาเลยไปทางนั้นแล้ว
เอา
ใช่ปะ
เออไปพุ่นละ
เออนี่แหละ
ไปนู่นละ
เดี๋ยว
มันบ่มาอยู่ไกลเราดอก
ต้องฝนหยุดเลยเด็กไอ้ดินดินไอ้ดินไอ้ดิน ร้อย
มันสั่นแรงอยู่นะ เอาโทรศัพท์ไปไว้ไป
ไป
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย
รุดว่ะ อันนี้รุด
ไม่เป็นไร ปลามันมาอยู่ตื้นๆเลยอ่ะ
โอ้ขาดเลย
ฮะขาดอีกแล้วเหรอ
ขาดเลย ใช่
ขาดอีกแล้วเหรอ
เมื่อกี้ดึงแม่งโคตรใหญ่เลย
ขาดอีกแล้วเหรอ
ไปทั้งดุนเลยโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ตกมาเป็นเวลาสองชั่วโมงแล้วนะครับทุกคนนะก็ตอนนี้ก็ฝนหยุดตกแล้วเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยได้ปลาเหรอ เฮ้ยเวอร์เห็นป่ะโอ้ปลาขะแยงใช่ไหม อ่ะ โอ้ขะแยงไม่น้อยนะขะแยงใหญ่อยู่ ขะแยงท้อง ว้าว
มันก็สีนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วนี่ปลาขะแยงนะครับต้องระวังนะครับเพราะว่าปลาขะแยงมีพิษเด้อนี่ดูครับดูปลาที่เราได้โอ้
ผู้ใหญ่มากเลยครับ
โหเยอะอยู่นะ
โอ้
ไหน
เฮ้ยได้
เฮ้ยได้เฉย What the fuck
ว้าวเขาลืมมาดวงเขาลืมมา
มาได้กี่ตัวแล้วครับ
ได้ตามตัวแล้วครับที่ที่ผมตกได้นะ
สามตัว แล้วดูที่ผมตกได้อะอ๋ออ๋อ
และ
โอ
ทำไม้มันตีเป็นวะ
ปลดครับปลดครับอ่าไปตกต่อครับ
เรียบร้อยครับ
A few moments later.
ทุกคนครับเมื่อกี้นี่ผมตกได้ปลาเออปลาอะไรไม่รู้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับทุกคนว่าผมเนี่ยได้ปลาอะไรเมื่อกี้ไป โหหน้าตาเป็นเหมือนปลาทูมากเลย <laughs> เออไปดูไปดู นี่ฮะ เมื่อกี้ก็นั่งตกอยู่ตรงนี้นะครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มันจะมีปฏิกิริยาอีกแล้ววะนี่นะฮะเป็นตัวนี้ครับทุกคนที่ผมได้เมื่อกี้นี่นี่เห็นปะ นี่ลายข้างมันจะเขียวๆอู้นี่นี่นี่เห็นปะ โอ้โคตรสวยอะ ได้เป็นปลาปลาอะไรนะปลาขาวเลยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร ได้นะ ปลาอะไรครับ เฮ้ยเวอร์เวอร์เวอร์ ไหนไหน โอ้ โอ้ได้อีกแล้วครับว้าว โอ้ตรงนี้โคตรหมานนะ <laughs> ตกเอาตกเอาเลยตรงนั้นอะไรอ่ะยอดไปเลย
เป็นการตกเบ็ดอันนี้ครั้งแรกที่ได้เยอะมากเลย
<laughs>
แต้ม
เดี๋ยวเราไปตกกันต่อเลย
อืม
เฮ้ย ปลาอะไรวะปลาอะไรกินเนี่ย โว้ว <laughs> ปลาอะไรวะเนี่ย ปลาขาว ขาวาง กระสูบวะ หางแดง หางแดงขีบเหลืองอ่ะ โว้วโว้วโว้ว นี่ ไม่มีไม่มี ใช่ปลาขาวอะแหละปลาขาวโอ้โอ้โอ้ ปลาขาวครับทุกคนปลาขาวตัวเลขอีกแล้ว สวยๆไปเลยเก็บครับ
เนี่ย
ทอดครับ <laughs> ทอด
อ้าว
<laughs> เริ่มได้เริ่มได้ปลาแปลกๆแล้ว ตรงนี้
ใช่ใช่
โอ้ มาเดี๋ยวเรามาดูปลาที่เราได้กันนะวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอแล้วมันค่ำแล้วแหละ
จริงครับ
โหเราตกมาตั้งแต่บ่ายแล้ว <laughs> นี่ค่ำแล้ว
บ่ายสอง
ใช่ดูกันครับนี่คือปลาที่เราได้นะครับทุกคนโอ้มีแต่ปลาขยงนะครับแล้วเมื่อกี้นี้มีเรือมาแล้วแกบอกหมายนะครับทุกคนนะ
ใช่
คือหมายปรากฏเว้ยเดี๋ยววันหลังเนี่ยเราจะมาตกปรากฏกันดีกว่านะเพราะว่าตรงนี้แม่งมีแต่ปลาขยงทั้งนั้นเลย
แล้วก็มีแต่ปลาหน่อยๆ
ใช่ดูดิโอ้
แล้วคือตรงนี้มันเป็นตรงไอ้ที่ว่ามันมันก่อนตรงนั้นนะแต่ว่าตรงนั้นทำไมมันกินดี
เฮ้ยตัวปะวะตัวให้เราไปแล้วแบบไม่ได้สักตัวเนี่ย
เออเฮีย
โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับนี่โอ้ได้แบบเกือบยี่สิบตัวนะไอ้ยี่สิบแหละเนาะ
ยี่สิบแหล้ว
เออยี่สิบกว่าตัวนะครับทุกคนนะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีคนดูนะทุกคนนะฝากกดไลค์ subscribe ด้วยฮะ
ถ้าล้านหนึ่งตกชะโด ถ้าถ้าล้านวิวตกชะโด
โอ้ล้านวิวเลยเหรอเอาแสนวิวแล้วกัน
เออแสนวิวตกชะโดนะครับ
เออแล้วก็เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าคลิปนี้เนี่ย see you again next time goodbye พอได้ต้มพอได้ต้ม
พอได้ต้มเนาะพี่น้องเอ้ย